ทำไมควรเรียนคอร์ส Online Marketing All in One ของพี่วิน บางคนเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าตอนเนี้ยเป็นมือใหม่เนี่ยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนเลยจะทำได้ไหม บางคนอาจจะขายอยู่แล้ว แต่ยอดตกความคิดตันเนี่ยเห็นว่ามีโอกาสอะไรบ้าง ไม่ได้อัปเดตมานานอีกด้วย พี่ทำธุรกิจแล้วก็เป็นคนที่อัปเดตการตลาดออนไลน์ทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็สอนลูกศิษย์เนี่ยไปมากกว่า 10,000 คน อย่างพี่เนี่ยได้ยอดขายเดือนละ7หลัก แล้วก็มีทีมงานเนี่ยที่ทำงานแทนพี่โดยที่พี่วางระบบให้ครบหมดเลย สิ่งที่ทุกคนจะได้เนี่ยแตกต่างกว่าที่อื่นแน่ๆเลยคือ พี่จะมี Road map แบบ step by step แล้วก็ย่อทุกขั้นตอนเนี่ยให้ออกมาเป็นแบบทีละขั้นแบบง่ายๆ แล้วคุณเนี่ยก็สามารถที่จะเอาขั้นตอนตรงเนี้ยไปทำตามทีละขั้นทีละขั้นเลย แบบตรงจุดนะ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลา ผมทำธุรกิจอ่ะก็เลยเน้นเรื่องยอดขายกับกำไรเนี่ยเป็นตัวที่ 1 ใครที่มาเรียนกับผมเนี่ยก็จะได้ pattern อันเนี้ยเอาไป Copy แล้วก็ไปทำตามได้เลยนะ สามารถไปดูรีวิวเนี่ยในหน้าเพจบน Facebook ได้เลยนะ นามินะบอกว่ามาเรียนกับพี่วินรอบที่ 2 แล้วเรียนไปเมื่อ 4 ปีก่อนความรู้อัดแน่นเหมือนเดิม สอนเข้าใจง่ายแทบจะจับมือทำเลยทีเดียว กลับไปรอบนี้เนี่ยรับประกันความปังนะมากกว่าเดิมด้วย คุณศักดาเนี่ยเป็นมือใหม่ที่เพิ่งมาเรียนไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนเลยนะ จากที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย พอมาเรียนปุ๊บได้shortcut ตรงนี้ของพี่ไปเนี่ยทำให้แบบรู้แน่รู้ลึกรู้จริงเลยนะฮะคือเรียกว่าย่อประสบการณ์ของพี่เนี่ย10 ปีเนี่ยแล้วคุณสามารถดึงเอาไปใช้งานได้ทันทีเลย นะอย่างคุณจีรเทพนะครับบอกวันนี้ได้มาเรียนการตลาดแล้วก็ยิง ad กับพี่วินนะบอกว่าประทับใจมากอธิบายง่ายมาก เทคนิคที่นำไปใช้เนี่ยใช้ได้จริงนะทั้งมือใหม่หรือคนที่ต้องการที่จะอัปเดตความรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์ การยิง ad การหาสินค้านะบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังแน่นอน มีอีกหลาย ๆ รีวิวเลยนะครับ ขอแนะนำตัวสั้นๆก่อนเนี่ยผมทำออนไลน์มากกว่า 10 ปีแล้ว ทั้งขายสินค้าทั้งทำบริการนะ แล้วมีแฟนเพจนะ ทั้ง Facebook เนี่ยคนตามเกือบ 200,000 คน TikTok เนี่ยคนตามเนี่ยเกือบ 500,000 คน แล้วก็ใน YouTube เนี่ยคนตามอีกเกือบ 200,000 คนเหมือนกัน รวมทั้งหมดเนี่ยมี 800,000 คน ซึ่งเรื่องการทำคอนเทนต์หรือการสร้างตัวตนเนี่ย อันเนี้ยผมจะถนัดแล้วก็เชี่ยวชาญมากอย่างที่ทุกคนเห็นเลยเนาะ ผมก็จะมีเคล็ดลับอีกหลายอย่างเลย ใครมาเรียนเนี่ยจะได้เห็นเคล็ดลับตรงเนี้ยที่ผมมาทำคอนเทนต์ยังไง สร้างตัวตนยังไง สร้างแบรนด์ยังไงนะ แล้วผมก็มีหนังสือเนี่ยที่ติด best seller ด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 3 เล่ม สามารถไปหาดูกันได้นะครับที่ C1 ทุกสาขา แล้วผมก็ได้รับรองจาก Facebook ว่าเป็นผู้ที่ยิงโฆษณาแบบมืออาชีพ แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศจากการทำเว็บไซต์เนี่ยที่สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย คอร์สที่เราจะเรียนกันเนี่ยจะเป็นแบบ mini private นะ สอนสด 2 วันเต็ม ไม่เกิน 15 คนเนี่ยเพื่อที่จะได้ดูแลได้อย่างทั่วถึงนะ แล้วก็ปรึกษาสอบถามเนี่ยกับผมเนี่ยได้โดยตรงเลย คือผมอาจจะเดินดูทีละโต๊ะเลยนะ แล้วก็มีผู้ช่วยเนี่ยคอยดูถ้าใครที่ตามไม่ทันหรือไม่เข้าใจเนี่ยยกมือสอบถามได้ทันที เราก็จะค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนด้วยกัน วันแรกเนี่ยเราจะเรียนเรื่องวิธีการหาสินค้า หาสินค้าตัวไหนที่ทำให้เราได้กำไรเยอะสุดนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาสร้างเพจใช้ AI ทำคอนเทนต์ ยิง ad โฆษณาบน Facebook ทำคลิปสั้นนะเอาไว้โปรโมทบน TikTok แล้วก็บน Facebook ด้วย แล้วบางธุรกิจเนี่ยก็สามารถลงโฆษณาผ่านทาง Google แล้วก็ YouTube ได้ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะคอยแนะนำอย่างละเอียดให้ว่าธุรกิจของใครเนี่ยควรจะเหมาะสมโฟกัสช่องทางไหนกันแน่ ภายใน 2 วันเนี่ยคุณจะรู้ลึกรู้จริงนะใช้เป็นครบทุกเครื่องมือ เน้นผลลัพธ์เนี่ยลงมือทำจริงตั้งแต่วันแรกเลยนะ วันที่2เนี่ยถ้า ad มันวิ่งเราก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ทันทีเลยครับ พร้อมทั้งเนี่ยพี่ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายให้แต่ละธุรกิจด้วยนะ ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีเลย ความแม่นยำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกด้วย และในหลักสูตรเนี่ยเราจะเรียนกันทั้งหมดเนี่ย5อย่างด้วยกันนะ มาดูอันดับ 1 เลยก็คือ เราจะมีเป็นวิดีโอปรับพื้นฐานเนี่ยก่อนที่เราจะมาเจอกันนะ1ชั่วโมง เพื่อที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเตรียมพร้อมก่อนที่จะมาเรียนจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเพจ Facebook นะ Account ต่างๆ หรือแม้แต่พวกบัญชีโฆษณาเนี่ยเราจะเตรียมพร้อมให้เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยวันที่เรามาเรียนเนี่ยเราก็จะเรียนกัน 2 วันเต็มแบบเข้มข้นเลยครับ ทั้งทฤษฎีแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงนะ เปิด ad จริงในคลาสนะ ใช้ AI ทำงานจริงในคลาสด้วยเหมือนกัน เราก็จะมีกลุ่ม LINE ให้เข้านะ ในกลุ่มเนี่ยจะเป็นกลุ่ม LINE VIP เฉพาะพวกเราเลย แล้วผมก็จะคอยให้คำปรึกษาตรวจการบ้านให้คำแนะนำและอัปเดตเทคนิคใหม่ๆเนี่ยให้ตลอดเลย 1 ปีเต็ม ทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูวิดีโอย้อนหลังนะ เพราะผมมีบันทึกไว้ทั้งวันนะตลอดที่เราเรียนด้วยกัน และจะมีวิดีโอคอร์สออนไลน์เนี่ยที่แยกตั้งหากเป็นเนื้อหาเข้มข้น แล้วก็เพื่อที่จะช่วยในการขายออนไลน์ ในการทำการตลาด แล้วก็ในการขายปิดการขายด้วย จากนั้นเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะเรียนซูมกันต่อนะครับ เดือนละครั้งเนี่ยมาเจาะลึกมาอัปเดตเทคนิคใหม่ๆในการตลาดให้ มาทบทวนให้ว่าการทำแบบไหนเนี่ยยังได้ผลดีอยู่ หรือวิธีแบบไหนเนี่ยที่ผมเนี่ยได้ไปพัฒนาขึ้นมาใหม่และได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม แล้วก็ case study ต่างๆเนี่ยก็จะมาแชร์ให้ทุกคนเนี่ยได้มาฟังกัน ตอนนี้ก็จะเป็นเวทีที่เราสามารถมาพูดคุยปรึกษา หรือมีคำถามอะไรเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยนะ เปิดไมค์พูดคุยกันเลยสดๆผ่านซูมนะ อัปเดตตลอดเลย 1 ปีเต็ม คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะทำไม่เป็น เพราะว่ามาเรียนกับพี่แล้วเนี่ยทำเป็นได้แน่นอน เริ่มต้นได้อย่างถูกต้องนะ ไม่หลงทางไม่งงนะ เพราะว่าในระหว่าง 2 วันเนี่ยเราอยู่ด้วยกันเต็ม แล้วเราก็ยังอยู่ในซูมเป็นอีก 1 ปีเต็มนะ หรือถ้าใครที่อยากจะมาอัปเดตการตลาดเนี่ยตลอดเลยเนี่ยพี่ก็มีโปรเป็นแบบบุฟเฟ่เหมือนกัน สอบถามทีมงานแล้วก็สอบถามโปรบุฟเฟ่ได้ เดือนเนี้ยเราเรียนไปแล้ว อีก 6 เดือนเนี่ยอยากจะมาอัปเดตอีกรอบนึงเนี่ยก็สามารถมาเรียนซ้ำได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลย ถ้ามาเรียนกับพี่เนี่ยเทคนิคของพี่เนี่ยมันต่างกับที่อื่นยังไงนะอันดับแรกเลยนะฮะคือ เนื้อหาที่พี่จัดมาเนี่ยเป็นแบบเข้าใจง่ายมากๆ มีทั้ง Road map มีทั้ง checklist กลั่นกรองเนี่ยเลือกเฉพาะวิธีที่มันดีที่สุดเอามาให้แล้ว มันเลยทำให้ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับพี่เนี่ยประสบความสำเร็จกันเยอะมากๆ คนเลยรีวิวแล้วก็บอกต่อกันเยอะมากเลยนะฮะ ซึ่งแตกต่างกับที่อื่น เขาอาจจะมีแต่ทฤษฎีเนาะ หรืออาจจะลงมือทำนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้มีสรุปขั้นตอน ไม่ได้มี roadmap ไม่ได้มี framework มาให้ เวลาเราไปลงมือทำจริงเนี่ยหน้างานเนี่ยมันเยอะ มันเรียงไม่ถูก มันสับสนนั่นเองนะ เพราะว่าของพี่เนี่ยทำงานเอง แล้วก็มีทีมงาน in-house มีลูกศิษย์ด้วย มีลูกศิษย์ private เนี่ย พี่เลยต้องยอดทุกอย่างเนี่ยให้มันง่าย เพื่อที่ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยมัน run ได้เร็วที่สุด ทำกำไรได้เร็วที่สุดนะ พร้อมทั้งเนี่ยยังมีตรวจการบ้านให้ คือถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถมาปรึกษามาพูดคุยกันได้ พอกลับไปทำเองเสร็จเนี่ยเราก็จะมีซูมมันอีกทุกเดือนทำให้เฮ้ยตรงเนี้ยพอเราลองกลับไปทำเองเนี่ยไม่เข้าใจ ก็สามารถมานั่งคุยปรึกษากับผมได้เนี่ยตลอดเลย 1 ปีเต็ม และพี่เนี่ยก็จะมีอีบุ๊กนะที่รวบรวมเนี่ยกลุ่มเป้าหมายให้มากกว่า 1,000 เนี่ยกลุ่มเป้าหมายแจกให้ทุกคนด้วย จะแยกตามธุรกิจเลยนะฮะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลานั่งหาเอง เพราะว่าผมเนี่ยหามาให้เรียบร้อยแล้ว คือประหยัดเงินทุกคนมากเลยนะ ที่จะต้องไปเสียเวลาเนี่ยยิงหากลุ่มเป้าหมายเองเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเลย แล้วทุกอย่างเนี่ยอัดวิดีโอไว้ให้ทุกคนเนี่ยทบทวน หรือว่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะอัดวิดีโอเองกลัวจะไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถอัดได้เหมือนกันครับ แล้วสิ่งที่เราจะได้จากการมาเรียนนะ คนที่เริ่มต้นจากมือใหม่เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นมืออาชีพเป็นมือโปรได้นะฮะทุกอย่างที่ได้เรียนเนี่ยจะเป็นสิ่งเดียวกับที่ผมทำเนี่ยแล้วได้ยอดเดือนละ 7 หลักเนี่ยทุกเดือน เรียกว่าเป็นความลับทางธุรกิจของผมเลย ที่กลั่นกรองออกมาหาวิธีที่ดีที่สุดจากที่มันเป็นร้อยวิธีเนี่ยผมคัดมาให้ที่มันเหลือเนื้อเนื้อเน้นๆทำเงินทำกำไรได้จริง แบบวันนี้ต้องหาสินค้าใหม่ทุกเดือนอยู่แล้ว และสินค้าใหม่เนี่ยมันก็จะมี step ครับว่าทำยังไงจากที่ไปเริ่มหามาเนี่ยไปเอามาทำคอนเทนต์ เอามายิงโฆษณาปิดการขายเนี่ยเป็นแบบ shortcut สั้นๆ ที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถคลอดสินค้าตัวเนี้ยเอามายิง ad ขายได้ภายในไม่เกินเนี่ย2วันเลย แล้วทุกคนเนี่ยก็จะได้เรียนวิธีเดียวแบบที่ผมทำเนี่ยแล้วก็หาเงินจริงขึ้นมาเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลยนะครับ โดยการันตีจากลูกศิษย์เนี่ยที่ประสบความสำเร็จจากผมไปมากกว่าเป็นพันคน และถ้าใครที่แบบทำธุรกิจออฟไลน์ หรือว่ามีหน้าร้านอยู่แล้วเนี่ยพอเรามาเรียนรู้วิธีเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น แล้วก็เห็นช่องทางใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วย ผมก็มี case study เนี่ยหลายตัวอย่างมาก คือพอเราได้เห็น case study จริงอ่ะจากตัวอย่างจริงอ่ะเรียกว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่เร็วมาก เพราะมันเห็นภาพครับ มันไม่ได้เรียนจากตำราทฤษฎีนะว่าเฮ้ยเราต้องมานั่งจำเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย แต่พอเราเห็นตัวอย่างจริงปุ๊บเนี่ยหัวเราเนี่ยจะเริ่มคิดหาวิธีประยุกต์ใช้ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับธุรกิจเราเองได้ มันเลยทำให้การเรียนรู้เนี่ยมันเป็นแบบทางลัดมากๆเลย ที่แบบย่อความสำเร็จเนี่ยของผมเนี่ย10 ปีเนี่ยแล้วคุณสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ไปทำตามได้ทันทีเลยนะฮะคุณเนี่ยสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นด้วย สรุปความคุ้มค่าทั้งหมดเนี่ยที่เราจะได้เรียนรู้กันนะ2วันเต็มเนี่ยจะเป็นคอร์สสอนสด2วัน ยิง ad ทุก Platform เลยทั้ง Facebook TikTok Google YouTube พร้อมทั้งทำคอนเทนต์แล้วก็ใช้ AI เรียกว่า เรียนกับผมเนี่ยจ่ายแค่ครั้งเดียวนะ คือไม่ต้องไปเสียเงินเนี่ยเรียนอีกหลาย ๆ เรื่องเลย เพราะว่าผมรวบรวมมาให้ครบจบทั้งหมดอยู่แล้ว 2 ก็คือจะได้มีคอร์สออนไลน์เนี่ยเอาไว้ทบทวนดูย้อนหลังได้ 3 จะมีกลุ่ม Line VIP ที่เรามาพูดคุยปรึกษา แล้วก็มีอัปเดตให้ตลอดด้วย 4 อันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นโบนัสที่สุดคุ้มมาก มันคือการเรียนผ่านซูมครับ อัปเดตปรึกษากันทุกเดือน ตรวจการบ้านวัดผลกันเนี่ยตลอด 1 ปีเต็มเลย อย่างที่ 5 คุณจะได้รับอีบุ๊กนะที่ผมรวบรวมกลุ่มเป้าหมายมาให้ โดยที่แยกธุรกิจมาให้แล้วเอาไปใช้งานได้ทันทีเลย รวมทั้งหมดเนี่ยมูลค่ามากกว่า 56,590 บาทนะ แต่สำหรับวันนี้ถ้าใครที่ดูนะและสนใจเนี่ยผมก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษ Early Bird เนี่ย 10 ท่านแรกเนี่ยภายในเดือนนี้เหลือเพียงแค่ 15,900 บาทเท่านั้นเลยนะครับ หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกมาเรียนสดเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนผ่าน Zoom ออนไลน์แบบจับมือทำเปิดหน้าจอทำตาม step ไปด้วยกันได้ ที่ราคาก็จะเพียงแค่ 14,900 บาทเท่านั้นเลยถูกมากๆเลยนะครับ ทุกอย่างที่คุณจะได้เนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตในการทำการตลาดออนไลน์เลย หรือธุรกิจใครเนี่ยที่ตันอยู่เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไงนะ บอกเลยว่ามาเรียนกับผมเนี่ยคุณจะเห็นช่องทางใหม่ๆ เพราะว่าผมเนี่ยมีวิธีการหาเงินหลายอย่างอยู่แล้ว คุณก็จะได้เห็นทั้งเปิดโอกาสใหม่ ช่องทางใหม่ อัปเดตการตลาด พร้อมทั้งได้สินค้าใหม่ไปด้วยนะ ทั้งหมดเนี่ยถ้าใครที่ไม่อยากพลาดนะ อยากจะเปลี่ยนชีวิตตั้งแต่วันนี้ อยากจะลุยจริงจัง อยากจะเพิ่มยอดขายนะ สร้างให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จทำเพื่อครอบครัวนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ สามารถทักผ่านทาง LINE หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือมีคำถามสงสัยเนี่ยก็สอบถามทางทีมงานได้เลยครับ ผมเชื่อเลยว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่สุดของคุณแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลาสครับ